มาครับเพื่อนๆ มื้อนี้พามากินขนมจีน เมนูขนมจีนน้ำยาป่า โชว์น้ำยากันเนาะ ยาป่า ผักสดๆ กรอบๆ ครับ นี่ ผักต่างๆ เนาะ ผักสดๆ กรอบๆ ขนมจีน เอ้า บ่ว่าหลายยายห่างครับบัดนี้ มาลงมือแซ่บกันเลย กะหล่ำซอยใส่ไป ถั่วฝักยาวก็มี วันหยุดครับมื้อนี้ แม่บ้านเฮ็ดขนมจีนน้ำยากิน มา ลงมือเลยครับ แซ่บกัน แซ่บ ทำงาน เติมไปมา เพื่อความนัวครับ พอ เค็มหลายบ่ดี หมอบอกห้ามกินเค็ม ผู้ใดกินจืดๆ ไว้ดี จับเลย โอ้ย คักคักคัก ผักก็หลายครับนี่ ผักแป้น ยาก็แซ่บดี แซ่บเสยพี่น้องเอ้ย ถั่วพู พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างประเทศ อยู่ทางเกาหลีเนาะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็มาแซมกันเด้อ น้องๆ อยู่ทางเกาหลี หาเงินกันมันๆ รวยๆ รวยแล้วกลับมาอยู่บ้านมาใช้เงิน เดี๋ยวมันสิเฒ่าก่อน อยู่เมียงใช้เงิน เอาแค่พอมีพอกินพอละ แซ่บ แซ่บจนแบบที่ว่า มีคนมาดึงหูออกตอนนี้เด้ จะมาหยอกนะพุ่นน่ะ แบบ ผมกินน้ำยานี่ กินง่าย ย่อยง่ายครับ แล้วก็บ่อ้วนพร้อม กินผักหลายๆ ครับ ขออนุญาตจาม จานเดียวนี่เอาอยู่แล้วครับนี่ ข้าวเช้าครับ กินเสร็จก็สิออกไปธุระ เอารถไปเช็คไว้ ใกล้ปีใหม่ละ ว่าเลยครับ เที่ยวเล่น แซ่บ สะระแหน่ก็มีครับ ม้วนเข้าไป คักคักคัก ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ วันหยุด ปีใหม่ก็ดีครับ ซื้อเป็นเข่งมาเลย เฮ็ดน้ำยาใส่หม้อใหญ่ๆ ไว้ ครอบครัวใหญ่ หั่นผักไว้หลายๆ อย่าง ผู้ใดอยากก็ตักกิน แบบบุฟเฟ่ต์เลย มีขนมจีน มีส้มตำ คอหมูมาย่างเนาะ โอ้ย คัก แต่ปีนี้พ่อเอกงดเดินทางไกลปีนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจบ่ดี นี่เลาะอยู่แถวเมืองชลนี่ล่ะ ผู้ใดคิดฮอดก็มาหา พอมีข้าวมีน้ำให้กินอยู่ดอก ปีนี้งดเดินทาง เพราะว่าเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจเมืองไทยบ่ดีเนาะ รายได้ก็น้อยลง ต้องเซฟ ให้ส่งแต่ปัจจัยไปให้ผู้เฒ่าใช้ตามกำลัง โอ้ แซ่บพี่น้อง จานเดียวนี่อิ่มเลย แซ่บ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  โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ